เช้านี้ที่ Osaka นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เมืองอุจิ เมืองแห่งชาเขียวกัน ตอนนี้เราอยู่ Osaka เดี๋ยวเราคงจะต้องเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินนะครับ สายมิโดสุจิไลน์จาก Namba ไปที่สถานี Shin-Osaka จากนั้นเราก็จะต่อ JR นะครับ ไปที่เกียวโต แล้วก็นั่ง JR สายนาราไปที่เมืองอุจิ เดี๋ยวเราไปที่เมืองอุจิเที่ยวด้วยกันครับ มาถึงเมืองอุจิแล้วนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างร้อน ร้อนมาก เมืองอุจิเนี่ยนะครับ เพื่อนๆคงเคยได้ยินคำว่าอุจิชะนะครับ ก็คือเมืองแห่งชาเขียวนั่นเองอยู่ทางตอนใต้ของเกียวโตนะครับ ออกเดินทางจาก Osaka ตอน 8 โมงนะฮะคิดว่ามาถึงเมืองอุจิน่าจะประมาณ 11 โมงถึงเที่ยง แต่ปรากฏว่าผิดคาดครับ ตอนนี้เพิ่ง 9 โมง 45 เรามาถึงเมืองอุจิแล้วนะเพื่อนๆ ถือว่าเราทำเวลาได้ดีแล้วก็ต่อรถไฟได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับแล้วใครที่มาเที่ยวในเมืองอุจินะครับ คงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ อนุสาวรีย์ของ Murasaki Shikibu นะครับตำนานเก็นจิ ในสมัยเฮอัน กล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่วัฒนธรรมนะครับของชนชั้นสูง ซึ่งมีทั้งหมด 55 บท มันมี 10 บทสุดท้ายครับที่กล่าวถึงเมืองอุจิ ถนน Byodo-in Omotesando เนี่ยเป็นที่ตั้งของวัดเบียวโดอินนะครับ ร้านขนมหวานประจำอุจิ อ๋อ <laughs> นึกว่าอัตโนมัติ อัตโนมือ ที่ร้านเนี่ยนะครับ เวลาเข้ามาเนี่ยเราก็มาสั่งที่เครื่องสั่งอาหารนะครับ จะมีเมนูให้ดู หลังจากนั้นเมื่อเราจ่ายเงินแล้วเราก็ได้รับใบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของการจัดอาหาร แล้วก็ที่สำหรับรอคิวนะครับ ซึ่งที่ผมดูเนี่ย คนมารอก่อนร้านเปิด แล้วก็มากันแบบไม่ขาดสายเลย จุดขายจุดหนึ่งของร้านเนี่ยผมว่านะครับ มันก็คือวิวของ แม่น้ำอุจินั่นเอง แล้วที่เนี่ยมี 2 ชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูชั้นบนครับ อันนี้บริเวณ วิวชั้น 2 นะครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับเซตของแฟน เพื่อนๆเมนูเราก็มาแล้วนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็นน้ำแข็งใสชาเขียวนะครับ กับโมจิแล้วก็ถั่วแดงนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นบริการของทางร้านที่เขาจะให้ทุกคนนะครับ ก็คือน้ำชาเขียว ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นนมชาเขียวนะครับ และที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เป็น signature ของทางร้าน ซึ่ง เพื่อนๆดู เขาทำ story ไว้ให้ด้วย ทุกครั้งที่เสิร์ฟเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าแต่ละชั้นเนี่ยนะครับ ใส่อะไรลงไปด้วย ชั้นบนเห็นไหมเพื่อนๆโอ้โห โอ้ นี่เพื่อนด้วย อร่อยมาก โอ้มีวุ้นด้วย เปิดมาได้แป๊บเดียวคนแน่นร้านเลยเพื่อน ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วเข้าวัดเบียวโดอินกันแล้วนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันไหมครับเพื่อนๆ กับสัญลักษณ์ของเหรียญ10 เยน กับวัดเบียวโดอิน ซึ่งสร้างตั้งแต่สมัยเฮอันนะครับ สัญลักษณ์บนหลังคาเห็นไหมครับ จะเป็นนกฟินิกซ์หรือนกโฮโอ้ก็สนใจอะไรตรงนี้ ไปวัดมีอะไรเยอะแยะ ด้านหน้าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องเสียค่าเข้าชมอีก 300 เยน ด้านบนนะครับจะเป็นห้องน้ำชานะครับ กับระฆังของวัด ทางเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับ โอ้เย็นเลยสำหรับเพื่อนๆที่มาวัดเบียวโดอินเนี่ยแนะนำให้มาเข้าพิพิธภัณฑ์ของวัดด้วย เพราะว่าเวลาเราเข้าไปเนี่ยบรรยากาศดีนะครับ มีเกี่ยวกับระฆังโบราณโชว์ให้เราดูเข้าไปมี story ฉายให้เราเห็นประวัติความเป็นมาของวัด แล้วก็จะจัดเป็นห้องๆมีจิตรกรรมฝาผนัง แล้วก็มีศิลปะต่างๆ ให้เราดูมีโบราณวัตถุ มีพระพุทธรูปโบราณ แล้วก็มี
มีเรื่องราวให้เรา
เรื่องราวถูกต้องแล้วก็เป็นรูปนางฟ้าหรือเทวดาเนอะดูแล้วก็สวยงาม
ต่าง
แกะสลักได้สวยมากใช่
ๆดูแล้วขลังขลัง
บางครั้งเราจ้องมองมากๆเนี่ยเหมือนกับจะมีชีวิตขึ้นมาเลยเพราะเมื่อกี้จ้องมององค์หนึ่งขนลุกเลย
ขนลุกเลยเมื่อกี้
<laughs> ก็แล้วเดินออกมาเนี่ยก็จะมีจุดขายของฝากนะครับ มีของที่ระลึกเยอะมาก ใครที่มาวัดเบียวโดอินก็ให้แวะมาพิพิธภัณฑ์ด้วย ก่อนที่จะเดินเที่ยวต่อไป
อยู่ข้างหลังนี้เองนะคะ
บรรยากาศในวัดเบียวโดอิน ออกจากวัดเบียวโดอินมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหาอะไรทาน พอดีร้านเนี่ยเราเจอว่ามีบะหมี่เย็น3สีนะครับ เข้ามาในร้านนะครับ เข้ามาในร้านแล้วนะครับ เวลาเราจะสั่งนะครับ เราก็กดกิ่งครับ เราก็เลือกเมนูกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นบะหมี่3สีเนอะ เป็นบะหมี่เย็นเทมปุระมาแล้วนะครับ ครับของเราก็มาแล้วนะครับ โซบะ3สีนะครับ เป็นโซบะเย็น ส่วนเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีเกลือชาเขียว กับพริกนะครับ ใส่วาซาบิ คนส่วนผสมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากนี่ เป็น original ก่อนลองดูสิ เหนียวนุ่มเด้งเย็นสดชื่นจริงๆ ตามด้วย ชาเขียว ชาเขียวเส้นจะออกเล็กกว่าเนอะ กินชาเขียวจะอ่อนๆแล้วก็เส้นแข็งหน่อยๆ อันนี้เป็นน่าจะเหมือนโอจิชะไม่แน่ใจนะ มีความเค็มในตัวแล้วนะ
ความเย็นสดชื่นอะสูสีกันเลยไม่แพ้กันเส้นมีความ เหนียวนุ่ม ไม่แข็งจนเกินไปคนที่ชอบกินเส้นแบบเนี้ยอย่างนี้เลยล่ะเดี๋ยวชิมอีก
คืออย่างนี้เมื่อกี้มีฝรั่งโต๊ะข้างๆเขาอยากจะได้แบบเนี้ย แต่เขาเห็นเป็นถ้วย3ถ้วยไงเขาไปสั่งมันกลายเป็นบะหมี่ร้อนไง บะหมี่ร้อน3สีแต่ผมมาสั่งเป็นบะหมี่เย็น3สีสงสารเขามากเลยเขากินไปเขาก็เซ็งไปแล้วเขาก็ชี้มาที่โต๊ะผมว่า จะเอาแบบเนี้ย ไม่ทันแล้วครับ มันเป็นโซบะร้อนไปแล้วเราก็แวะมาช้อปปิ้ง ชาเขียวอร่อยๆนะครับจากร้านเจ้าดังของที่นี่ こんにちは นี่ ชาเขียวครับนี่ ให้
ได้ไหมอยากลองไปชิมดูอ่ะ เป็นคุกกี้ไส้ชาเขียว
ทางร้านให้คุกกี้ ไส้ชาเขียวลองชิมครับ
หอมหอมอร่อย
ร้านขนมหวานว้าว ดังโงชาเขียวครับ มีโยคังด้วย
โยคะ
นี่ ได้เป็นรูปชาเขียวนะครับ แล้วผมสนใจตรงดารุมะ เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ไหน ดารุมะได้ตัวสีม่วงนะครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่เมนูของที่อุจินี่ก็จะเป็นชาเขียวเป็นหลักนะครับ เตรียมตัวกลับแล้วครับ เป็นไงครับ 1 วันกับเมืองอุจิ ที่เราเดินผ่าน
อืม
ถนน shopping street นะครับที่มีแต่ชาเขียว แล้วก็ไปวัดเบียวโดอิน
โอ้เยอะมาก
ไปชมบรรยากาศในวัดไปชมพิพิธภัณฑ์ หลังจากนั้นเราก็ออกมาทานอาหาร แล้วก็เตรียมตัวจะกลับแล้วก็ช้อปปิ้งอีกหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงครึ่ง เราก็มีความสุขกับเมืองอุจิกันเต็มที่ละ เดี๋ยวเรากลับ Osaka กันครับ
โอเคครับบ๊ายบาย